ฮัลโหลสวัสดีนะครับผม Infinity TV นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิว add-on อีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่ง add-on ในวันนี้น่าจะเป็น add-on ที่ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมก็จะเป็น add-on ของนิวเคลียร์นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยว่า add-on นี้มีอะไรมั่งให้เล่นมั่งนะครับผม ทุกอย่างอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับผมเกม Crash ทุกอย่างอยู่นี้หมดแล้วนะครับผม ผมจะเปิดกล่องใน3 2 1มีแค่นี้แหละครับผม มี nuke bomb แล้วก็สิ่งที่ต้องใช้คือ flint and steel นะครับผม ผมจะหยิบออกมา ผมจะมาทดสอบว่าระเบิดนิวเคลียร์เนี่ย ผมจะวางให้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไง นี่เลยครับผม ระเบิดนิวเคลียร์ ซึ่งมันก็จะเป็นโมเดลที่ทำ เป็นสามมิติน่ามากที่สุดแล้วตอนนี้นะ มันก็สามมิติแหละ อาจจะมีเงาอะไรที่แปลกๆนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวผมมีจุดเลยนะครับผม โอ้ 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 เกม crash โอ้ ระเบิดนิวเคลียร์ โอ้ ระเบิด อือหือ เกมนี้ lag มากเลยครับผม โทรศัพท์ไม่ดีอาจจะมองเท่งนะครับผม เกม ตอนนี้มัน lag มากเลยครับผม แล้วก็มีเอฟเฟกต์ขึ้นด้วยนะครับผม เอฟเฟกต์นี่ก็คือ เขาเรียกอะไรเอฟเฟกต์เวียนหัวกับเอฟเฟกต์ตาบอดนะครับผม ซึ่งตอนนี้มืดไปแล้วไม่เห็นอะไรแล้ว oh my god โอ้ หายละ โอ้ ยังไม่หายอีกเหรออันนี้ โอ้ my god ลองหาไปโหลดเล่นไอ้ใต้คลิปเนี่ยไม่ต้องหา แค่ใต้คลิปผมก็ลองโหลดไปเล่นดูนะครับผม ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม ส่วนวิธีลงก็หากันเอาเองนะ เพราะว่าผมก็สอนหลายรอบแล้ว ผมมาสอนไม่ค่อยเข้าใจด้วย เพราะสอนไม่เป็น โอ้ มันระเบิดแรงมากเลยนะท่านผู้ชม โอ้ โคตรแหลกเลย รู้สึกว่านี่เป็น add-on ที่แหลกที่สุดตั้งแต่เคยรีวิวมาเลยนะครับผม โทรศัพท์ไม่ดีอาจจะระเบิดตายได้นะครับผม <laughs> โคตรเวอร์ เกมบินไปแล้วนะครับผม ปิวนิดนึง เดี๋ยวผมจะตัดไปอีกทีตอนที่มันระเบิดเสร็จแล้วนะครับผม คือถ้า add-on นี้ไประเบิดบ้านเพื่อนนะคือ หายกันทั้งประเทศนะมั้งเนี่ย โอ้โห คลิปนี้ในมีเพียงแค่นี้นะครับผม ผมก็ปิดคลิปตรงนี้แหละ มีแค่นิวเคลียร์กับ ไฟแช็กที่ต้องใช้จุดนะครับผม ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆกด sub นะครับผม คลิปนี้อาจจะ ดูไม่เข้าใจเรื่องอะไรเพราะว่ามันมาเร็วแล้วไปเร็วมากเลยครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผม